Logitech G เก้าหนึ่งสาม TKL Keyboard Minimal สำหรับเกมเมอร์และผู้ใช้ทั่วไป ฟังก์ชันเป็นไง ไปชมกัน สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เรามาพรีวิวคีย์บอร์ดจากทาง Logiteck นะครับ กับตัวนี้เลย Logitech G เก้าหนึ่งสาม TKL นะครับ ที่ต้องลงรหัสท้ายว่า TKL เพราะว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแบบไซส์เล็กนะครับ นอกจากนั้นจะมีตัว G เก้าหนึ่งสาม ที่มีคีย์บอร์ดที่เป็นตัว numpad ด้วยนะครับ TKL จะมีแค่เป็นคีย์บอร์ดไซส์มาตรฐาน ถ้าเป็นตัวเต็มเนี่ยก็จะมีเพิ่มตัว numpad ด้านข้างตรงนี้เข้ามานะครับผม โดยตัว G เก้าหนึ่งสาม เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สวิตช์นะครับ ผมเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ ดูง่ายๆนะครับ ดูที่กล่องนะครับ G เก้าหนึ่งสาม TKL ภาษาไทย ตัวนี้จะเป็น GL Tactile นะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบนุ่มนะครับ แต่ว่ายังให้ feel การกดที่เหมือนคีย์บอร์ด gaming นะ ผมลองพิมพ์นะครับ อ่า อันนี้ก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเหมือนตัว Mechanical ทั่วไป ลองหยิบมาดูนะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ถ้าใครชอบคีย์บอร์ดเงียบๆนะครับ แล้วก็ feeling เหมือน Mechanical ตัวนี้ผมว่าก็จะช่วยตอบโจทย์ได้ ตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัว Linear Switch นี่จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ จี แอล Linear เป็นสีแดงอ่า feeling ครับ จะพิมพ์นิ่มกว่านุ่มกว่านะครับ ก็คล้ายๆคีย์บอร์ดสไตล์พวก Double Dome นะครับ ที่เป็นคีย์บอร์ดยางอ่าสีสวิตช์จะเป็นสีแดงนะครับ แดงออกส้มๆหน่อย
Okay.
แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็น Clicky ชื่อน่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ Clicky ตัวนี้จะให้เสียงคลิกเหมือนกับคีย์บอร์ด Mechanical เลย โดยที่จะมีความหนาของปุ่มที่น้อยมากๆนะครับมาลอง test กันอ่านี่อ่ะอันนี้ชัดเจนสุดแล้วสองตัวก่อนนั้นจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าตัวนี้นะ ตัวนี้ลองลองพิมพ์ดู เราจะรู้สึกได้ถึงเสียงคลิก เสียงคลิกที่ชัดเจนมากๆนะครับ คล้ายๆคีย์บอร์ด Mechanical แต่ว่าเสียงจะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ ก็จะเหมาะกับกลุ่มเกมเมอร์หรือว่าผู้ใช้งานที่ต้องการรู้สึกหรือได้ยินเสียงของการสัมผัสคีย์บอร์ด ปุ่มนะครับ ผมแกะก่อนชวบอันนี้จะเป็นสีขาวอ่าดูง่ายๆก็คือจะมีสีน้ำตาล สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็ Clicky เนี่ยจะง่ายตรงที่เสียงจะชัดเจนมากๆอืมทีมงานขอเจาะในส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็น Clicky แล้วกันครับ เพราะว่าเสียงสวิตช์มันชัดเจนมากๆเลย ตัว G เก้าหนึ่งสาม TKL นะครับ นอกจากเรื่องของขนาดที่เรียกได้ว่ากระทัดรัดนะครับ เพราะว่าตัด numpad ออก แล้วก็เน้นเรื่องของปุ่มใช้งานต่างๆแล้ว จุดเด่นของมันอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความบางเบามากๆนะครับ สังเกตด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าเป็นคีย์บอร์ด gaming ที่บางมากๆนะครับ อย่างตัวแผงตรงนี้นะครับ ก็คือทั้งเซตตรงนี้จะมีตัวควบคุมวงจรต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่อยู่ภายในด้วยนะครับ ในส่วนของสวิตช์ของปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ เป็นสวิตช์ที่ทาง Logitech ออกแบบมาพิเศษทำให้มีความหนา น้อยกว่าคีย์บอร์ด Mechanical ทั่วไป แต่ว่ายังให้ feeling การกดที่ไม่ต่างจากคีย์บอร์ด Mechanical ที่เป็น Red Blue Brown นะครับ feeling ในความเป็น Mechanical นะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มสวิตช์แยกเนี่ยผมว่าตัวนี้ให้ feeling ที่ดีไม่ต่างจากคีย์บอร์ดทั่วไป ในขณะเดียวกันก็ให้ความบางไม่ต่างจากคีย์บอร์ด slim ทั่วๆไปเช่นเดียวกันนะครับ ไฟ อาร์ จี บี นะครับ สังเกตเนี่ยมีทุกปุ่มนะครับ อยู่ที่ฐานหมด สามารถปรับได้ สิบหกจุดห้า ล้านสีนะครับ สามารถปรับได้ในตัวซอฟต์แวร์ของ Logitech G Hub ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นด้านบนก็จะมีในส่วนของโลโก้ Logitech G ที่เป็นไฟ อาร์ จี บี ถัดมาก็จะเป็นปุ่มสลับการใช้งานตัว Light Speed ก็คือตัว Receive ของทาง Logitech ของตัวนี้ที่แถมมาให้นะครับ หรือถ้าเราต้องการใช้บลูทูธเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เราก็จะสามารถ pair บลูทูธกับอุปกรณ์อื่นได้ เช่น notebook สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต อ่า ต่อมานี้ก็เป็นปุ่มตัว Feeling ของการกดเป็นปุ่มเมนูของทาง Logitech G Hub นะครับ ก็สำหรับปรับโหมดการใช้งาน gaming ต่างๆ ถัดมาก็เป็นปุ่มเปิดปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับ ลองกดดูนะครับ สามารถปรับโหมดไฟ อาร์ จี บี ได้ความสว่างเปิดหรือปิดนะครับ ก็ปรับได้ที่สวิตช์ตัวนี้เลย อืม เป็นสวิตช์ยาง ถัดมาก็เป็นโลโก้ Light Speed นะครับ ระดับแบตเตอรี่ Keep Lock นะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มเมนูในส่วนของ Multimedia Backward นะครับ ปุ่ม Play หยุด ปุ่ม Forward นะครับ ปุ่มเปิดปิดเสียง และสุดท้ายก็คือปุ่ม Scroll สำหรับเพิ่มลดเสียง อ่า ผมชอบตัวนี้มากเลยเวลาเรา scroll เราก็สามารถปรับได้ค่อนข้าง manual ถัดมานะครับในส่วนของขอบด้านบนจะมีในส่วนของพอร์ต Micro ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หรือเราจะต่อตรงเพื่อใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ต่างๆนานา ตรงนี้จะตรงนี้จะเป็นส่วนของการซ่อนตัว receiver สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยอ่าขาตั้งนะครับสามารถปรับได้ สอง ระดับก็คือเขียนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเขียนอยู่ว่า สี่ องศา หรือไม่ถูกใจอยากเพิ่มอีกนี่ แปด องศา วัสดุก็ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สวิตช์มีความแข็งแรงนะ ผมลองกด เป็นล้านครั้งอ่ะ ผมการันตีว่ามันสามารถทนทานใช้งานได้เป็นล้านครั้งแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการพิมพ์ว่าการตอบสนองการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ มาทดสอบการพิมพ์ของ Logitech G เก้าหนึ่งสาม TKL ผมใช้สวิตช์กรีเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเสียงมันเพราะพริ้งสุดแล้วนะฮะ ลองพิมพ์นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับบลูทูธกับตัว Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะจะบนโปรไปไหนด้วย ลองพิมพ์นะครับ เอาพิมพ์มั่วๆเลย สัญญาณผมว่าไม่ดีเลยนะครับ เอาลองผมพิมพ์เบาๆสั้นๆ ไม่มี delay อันนี้คือบลูทูธนะครับ ย้ำว่าบลูทูธนะ อืมเอ้ย ผมว่าใช้ได้นะครับ แล้ว feeling การสัมผัสเนี่ยใช้ได้เลย อืม เหมือนคีย์บอร์ดคล้ายๆสไตล์ Mechanical นะครับ รวมไปถึงพวกปุ่มอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเพิ่มลดเสียงอะไรเงี้ยเนี่ยสั่งได้นะเพิ่มลดเสียง ปิดเสียง เพิ่มลดนะครับ หรือถ้าเราเล่นเพลงเนี่ยก็สามารถกด next กด pause ได้ อ่าก็คือมัลติมีเดียทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งตัว พี ซี สมาร์ทโฟน รวมไปถึงแท็บเล็ตอย่างตัว iPad ด้วยครับ สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับ Logitech G เก้าหนึ่งสาม TKL ตัวนี้นะครับ มี สาม สวิตช์ด้วยกัน ผมแนะนำว่าลองไปพิมพ์หน้าร้านดูนะครับ feeling การพิมพ์สัมผัสการใช้งาน บางคนอาจจะชอบอย่างตัวเนี้ยผมชอบค่อนข้างชอบ clicky นะครับเพราะว่าเสียงดังชัดเจนดีมาก แต่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะต้องไปใช้งานในออฟฟิศไปใช้งานที่บ้านกลัวจะรบกวนผู้อื่น ผมก็แนะนำว่าเป็นสวิตช์ตัวอื่น ก็สามารถตอบสนองได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่มันจะไม่มีเสียงคลิกเท่านั้นเองนะครับผม นอกจากนั้นในส่วนของการพิมพ์สัมผัสต่างๆ ผมบอกเลยว่าสามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดีทั้ง สาม สวิตช์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรืออีก สอง ตัวพิมพ์สัมผัส เนี่ยลักษณะเนี้ยก็คือสามารถพิมพ์ได้ รวมไปถึงการเล่นเกม ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยแม้จะต่อไร้สายก็ไม่มีการ delay นะครับ การพิมพ์การสั่งงานไม่ว่าจะเป็นเกม เอฟ พี เอส นะครับหรือเกม โมบา ต่างๆ ก็สามารถสั่งงานได้เที่ยงตรงแม่นยำเหมือนคีย์บอร์ด Mechanical เลย และที่สำคัญก็คือเรื่องของขนาดนะครับที่บางเบามากๆ สามารถใส่ในกระเป๋า notebook ไปทำงานข้างนอกไปทำงานร้านกาแฟก็สามารถทำงานได้เหมือนคีย์บอร์ดทั่วๆไปเลยนะครับผมสงวนราคาของ Logitech G เก้าหนึ่งสาม TKL ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าอยากได้ G เก้าหนึ่งสาม ที่เป็นตัว numpad ก็จะอยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แน่นอนว่าเด่นของมันก็คือความบาง feeling การใช้งาน แต่จุดติของมันก็คงเป็นเรื่องของราคานะครับ ที่ราคาต้องดีไป สองพัน นะครับ เพื่อเอา numpad เลยทีเดียว แต่ว่าโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยจะมีตามร้านค้าต่างๆของทาง Logiteck ไปลองสอบถามไปลองสั่งซื้อกันได้นะครับ ผมว่ามันน่าจะได้ถูกกว่านี้อีกแหละ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ